ตอนที่สองร้อยเก้าสิบเก้า บังสวรรค์ I สำหรับผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วนแล้วเรื่องบังสวรรค์ในตอนแรกเป็นแค่เรื่องเล่าที่ค่อนข้างลึกลับเนื้อหามันดูน่าสงสัยและตื่นเต้นมีหลายคนที่คิดจริงจังกับเรื่องนี้แต่เมื่อทุกคนอยากที่จะเป็นสาวกของจางอยู่เรื่องบังสวรรค์จึงไม่ใช่เรื่องเล่าอีกต่อไป ประวัติศาสตร์ยังไงก็เป็นประวัติศาสตร์ ความคิดของทุกคนเปลี่ยนไปพวกเขาเริ่มถือว่าเรื่องบังสวรรค์นั้นคือเรื่องราวในประวัติศาสตร์เมื่อ สามแสน ปีก่อน แม้แต่พวกขอบเขตลีซวนอย่างหลินจื้อเป่ยหวงฟู่เชิงจื้อและคนอื่นๆก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องบังสวรรค์ตอนแรกพวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้นักแต่หลังจากที่รู้ว่าเรื่องบังสวรรค์อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงแล้วพวกเขาก็ต้องตะลึงกับตัวตนอย่างบรรพบุรุษจระเข้มังกรบรรพกาลที่พูดถึงในเรื่องบังสวรรค์ เมื่อสามแสนปีก่อนแน่นอนว่าจะต้องเป็นยุครุ่งเรืองที่ทุกคนทวินหา ตอนนั้นทุกคนอยากจะรู้เรื่องต่อของมันและต้องการจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสามแสนปีก่อนรวมไปถึงอยากรู้ถึงอดีตที่ถูกปิดบังเอาไว้ ในอดีตแล้วนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับทวีปป่าทำไมตัวตนที่แข็งแกร่งถึงได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนต่างก็พากันกลั้นหายใจและมองไปที่จางอยู่ด้วยสีหน้าคาดหวัง ในหมู่พวกเขาแล้วโจถิงคือคนที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะเขารู้ดีกว่าใครว่าทุกอย่างที่พูดถึงในเรื่องบังสวรรค์นั้นเป็นความจริงโดยไม่มีจุดบิดพลิ้วเลยแม้แต่น้อยแม้แต่เทคโนโลยีเองก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันแค่ว่าของพวกนั้นหายไปจากทวีปป่าอย่างไร้ร่องรอย ศิษย์สำนักคังเฉียงเองก็ดีใจกันมากเรื่องเล่าบังสวรรค์แต่เดิมแล้วก็มาจากสำนักคังเฉียงการที่พวกเขาจะได้ยินเรื่องเล่าต่อไปนั้นเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะยินดี เรื่องส่วนแรกของบังสวรรค์ข้าคิดว่าทุกคนคงได้ยินมันมาแล้วข้าต้องพูดซ้ำหรือไม่จางอยู่มองไปรอบๆทุกคนพากันส่ายหน้าแม้ว่าจะมีคนไม่มากที่คิดจริงจังกับเรื่องนี้แต่เรื่องบังสวรรค์ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ มันคือหนึ่งในหัวข้อที่พูดถึงกันมากที่สุดหลังจากที่กินข้าวเสร็จแม้แต่พวกที่ไม่สนใจเรื่องนี้ก็ยังเคยได้ยินมา จางอยู่พยักหน้าและพูดขึ้นดีข้าจะเล่าต่อจากส่วนสุดท้าย เขามองไปยังผู้คนด้านล่างและรับรู้ได้ถึงความสำเร็จแน่นอนว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าทวีปป่าเมื่อสามแสนปีก่อนนั้นเป็นยังไง เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ปลอมๆขึ้นมาและทำให้หลายคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง มันถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเมื่อเรื่องบังสวรรค์ฝังลึกในใจของผู้คนงั้นต่อไปเรื่องบังสวรรค์ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของทวีปป่าได้แม้ว่าจะมีการค้นพบประวัติศาสตร์ที่แท้จริงแต่พวกเขาก็คงคิดว่ามันเป็นของปลอมและไม่มีใครเชื่อมัน พลังของทักษะหลอกลวงยังคงถูกใช้ต่อไป จางอยู่แสดงสีหน้าจริงจังออกมาราวกับว่าเขากำลังอธิบายเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ซึ่งได้ทำให้ผู้คนที่อยู่ด้านล่างถึงกับแสดงสีหน้าจริงจังตามไปด้วย กลุ่มของเย่ฟ่านได้มาพบกับดินแดนอันงดงาม มันคือโลกที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและโอกาสในการอยู่รอดโลกที่ต่างจากเดิมทวีปป่าหากเทียบกับความมืดมิดและดาวอังคารแล้วไม่ต้องเดาเลยว่านี่คือดินแดนอันสงบสุขและบริสุทธิ์พวกเขาได้ออกมาจากโลงศพแล้วได้ทำการสำรวจโลกใหม่ส่วนโลงศพและมังกรทั้งเก้าได้หายไปในหุบเหวที่ไร้ก้น การที่โลงศพหายไปนี้มันหมายถึงความมั่นคงชั่วคราวแต่มันก็หมายความว่าพวกเขาไม่อาจจะกลับบ้านเกิดของตนเองได้ ไม่นานกลุ่มของเย่ฟานก็พบกับศิลาจารึกซึ่งสลักตัวอักษรโบราณเอาไว้ต้องห้ามซึ่งพวกเขาเดาว่ามันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคำพูดคำพูดเต็มๆของมันน่าจะเป็นดินแดนต้องห้าม ดินแดนต้องห้าม คนเกือบสิบล้านคนพากันลุ้นตามดินแดนต้องห้ามมีความหมายอะไรแน่นอนพวกเขาเข้าใจว่ามีสถานที่ต้องห้ามหลายแห่งในทวีปป่ามันคือเขตต้องห้ามของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ว่าดินแดนต้องห้ามคือสถานที่แบบนั้นหรือยิ่งกว่านั้นมันก็ยังเป็นที่ต้องห้ามของเมื่อสามแสนปีก่อนมันคงน่ากลัวกว่าสถานที่ต้องห้ามในทุกวันนี้ กลุ่มคนที่ไม่อาจจะบ่มเพาะได้นั้นไม่อาจจะก้าวเข้าไปในดินแดนต้องห้ามได้ ทุกคนต่างก็พากันกังวลแทนกลุ่มของเย่ฟาน จากนั้นจางอยู่ก็ได้พูดต่อตอนที่กลุ่มของเย่ฟานกังวลถึงสถานการณ์ของตนเองอยู่ๆพวกเขาก็พบกับบางอย่างในท้องฟ้านั้นมีอินทรีสีทองขนาดใหญ่กรงเล็บมันสามารถจับช้างได้อย่างง่ายดาย เมื่อพูดจบจางอยู่ก็เงียบไปสักพักก่อนจะอธิบายต่อช้างนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่ตัวยมยิมหาในตอนสามแสนปีก่อนบนปฐพีนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบกับมันได้ จางอยู่คิดถึงแมมมอธที่โลกเดิมของเขาแต่ทุกคนกลับคิดว่ามันคือสัตว์อสูรบนทวีปป่ามันมีขนาดใหญ่กว่าสัตว์อสูรบนผืนดินแล้วมันจะใหญ่แค่ไหนกันมันจะใหญ่เท่ากับภูเขาหรือไม่ และอินทรีที่จับสัตว์อสูรใหญ่เท่ากับภูเขาได้นั้นจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนกัน ตอนนั้นทุกคนพากันคิดภาพไม่ออกพวกเขาคิดไม่ออกเลยว่าอินทรีนั่นจะมีหน้าตาเป็นยังไง เย่ฟ่านเคยอ่านตำราโบราณมาและรู้ทันทีที่เห็นว่าอินทรีนั่นคืออินทรีเผิงปีกทองคำในตำนานหนึ่งในตำราที่ชื่อว่าการเดินทางได้พูดถึงมันเอาไว้ตัวของมันมีความยาวหลายพันลี้แต่ไม่รู้ว่าตัวเต็มวัยจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนกัน